This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
Firstly, I can say thank to the team, thank to ask for my service, and I hope this season with Bangkok we make a good deal. Okay, I Chris Bondi, I say hello. I Chris Bondi say hello to BGFC fans. This season BGFC they will have a real spectacle. They will live a new experience and have a good joy. I hope together we will share and together we will go away. สวัสดีครับ I love BG.
ครับก็คริสเนี่ยเป็นเยาวชนทีมชาติคาเมรูนนะครับ เล่นคู่กับแฟรงก์ออนซันซ่ามานะครับ แล้วก็โชว์ผลงานได้ดีนะครับ ตอนนี้เขาก็เล่นอยู่ใน ลีกของสวิต FC ซิยอนนะครับ แล้วก็ พอดีเนี่ยเราได้สบโอกาสก็ได้ยืมตัวเข้ามานะครับ เราคิดว่าเขาน่าจะเป็นศูนย์หน้าที่มีความสามารถครบเครื่องนะครับ แล้วก็พร้อมจะทำประตูเป็นกอบเป็นกำแน่นอนนะครับ ก็เลย รีบคว้าตัวเขาเข้ามานะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับแฟนๆ BG ที่จะเห็นฝีเท้าของเขานะครับ ก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับ เพราะว่าดีกรีแล้วก็อะไรทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวหมดนะครับ ก็ผมเข้าใจว่าเขาจะทำผลงานได้ดีในถิ่นของบางกอกกลาสนะครับ ค่อนข้างจะเชื่อมั่นนะครับ